ถ้าใครๆก็รู้ว่ากูนี่เป็นพระที่พัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง เป็นพระที่ช่วยชาติ ถ้าพระที่มีรายได้ดีๆทั่วแผ่นดินไทย ถ้าทำอย่างกูนะ บ้านเมืองของเราไม่จบไม่ตกต่ำอย่างนี้หรอก ถ้าช่วยกันจริงๆเป็นได้มาเขาก็ให้กูกูก็ให้ เก็บได้สะสมได้ร่วมกันไปกันใหญ่ หลงมัวเมากันอยู่นี่แหละครับ คนว่ากูนี่ก็มี คนว่ากูไม่ดีก็มี แต่ว่าอย่าไปหลง คำว่าดีก็ช่างเขา เขาว่าชั่วก็ช่างเขา มันอยู่ที่ตัวของตัวเอง เขาว่าดีก็ช่างเขา คนมายกย่องเยินยอก็มี แต่ว่าเราอย่าไปดีใจ เขาว่าชั่วก็อย่าเสียใจ อย่าไปดีแต่สอนคนอื่นหลาย สอนตัวเองบ้างเถอะนะพระนี่ สอนคนอื่นน้ำไหลไฟดับ แต่ตัวเองไม่สอนครับ บริจาคทาน ตัวเองไม่ทำให้ดู เราด่าแต่น้ำไม่เสีย ศาสนาขาวสะอาดปราศจากมลทินอยู่คือเก่า แต่ว่าใจคนน่ะมันเสื่อมเอง กูว่าอย่างนี้ ที่เอาเหรียญไปเอาพระไปนั้นไม่ใช่ว่าจะไปอวดดีอวดเก่งอะไรข้าให้เอาไปใส่กระเป๋า ไปเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจว่าเราจะไปทำสิ่งที่ช่วยชาติบ้านเมืองอย่างไร ก็ขอให้นึกถึงคุณพระหรือว่ามีพระอยู่กับเรา นี่มีความหมาย กูออกไปอย่างนี้ ไม่ใช่เอาไปยิงไม่ตายฟันไม่ตาย กูไม่เคยพูดหรอก คือใครมาบริจาคกะกู กูถือว่าเขามาฝาก ถ้าแม่นมาให้กูเป็นสมบัติ ส่วนตัวกูแล้วกูตีพับแพ้ เก็บเงียบ เขาเอาเงินมาถวายหลวงพ่อ แต่ว่ากูไม่บ้า เอามาถวายปุ๊บกูตีกลับว่าเขามาฝากกู สร้างซ่อมทำ เอาเงินนั้นไปทำสาธารณประโยชน์จนหมด ให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองยามอัตคัดกันทำไมไม่ได้ผล แต่ก็บริจาคก็ได้รับครับ นี่สมภารจะมาว่าของกูของกูอยู่นี่ครับ ใช้ไม่ได้ ทำบุญมันต้องดูเหตุการณ์ถึงจะได้บุญ โรงสีใหญ่เนี่ย วันหนึ่งไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่หมื่นกี่พัน กระสอบแล้ว เอาข้าวสารกรอกไปให้โรงสีใหญ่ เคยถามว่ามาทำไม ตอบอยากจะมาทำบุญ วางไว้ตรงนั้นแหละ ให้หนูกระจอกนกกระจิบกินไปเถอะ เขาไม่ยินดียินร้ายดอก การที่จะทำบุญมันต้องดูเหตุการณ์ครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะมาทำ สร้างสวรรค์จะได้บุญมาก จริงๆก็ไม่อยากสร้าง โรงเรียนก็สร้าง โรงพยาบาล สร้างสะพานข้ามแม่น้ำก็ดีครับ เพราะคนมันเดินไปเดินมา โรงพยาบาลมึงไปดูเถอะ ไม่มีที่นอน จนจะหาที่พักไม่มีแล้ว ไปนอนตามฟุตบาทก็มี โรงเรียนก็เหมือนกัน มันแน่นกันไปหมดแล้ว สร้างโบสถ์สร้าง วิหารหลายล้านบาทนะ เต็มที่ก็มีพระมาบวช สร้างเมรุก็นานๆที่มีศพมาเผา สร้างศาลาก็นานๆที่มีคนมาพักไม่ต้องสร้างดูตามเหตุการณ์ใครจะมาทอดกฐินให้กูก็ตามทอดผ้าป่าก็ตามกูถามแน่ว่าจะมาพักแรมคืนไหมครับ แต่เขาบอกขอพักแรมคืนไปครับเอาจดหมายไปเงินนี่ไม่รับแล้วครับไม่รับจริงๆเป็นผ้าป่าก็ตาม กฐินก็ตามเพราะอะไร มาเล่นไพ่กันมาเล่นการพนันกัน หัวล้านหัวก้อยกันทีนี้ถึงเวลาจะทำบุญจริงๆก็ไม่มีสักบาท กูซื้อเหลายาหมดค่ารถก็กิน โอกาสมาบอลสนุกครับงั้นเดี๋ยวกูไม่เอากูรำคาญ กูดูขึ้นเวลาเช้าเห็นขวดสุราเมรัยล้อมไปกองครับมันจะยากอะไร ให้บ้านเมืองของเราเจริญนะไม่ยากหรอก นั่งอยู่ในองค์มรรคทั้งห้า ข้อคือรักษาศีล ห้าให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่าขาดอย่าด่างอย่าพร้อยเป็นมนุษย์สุดประเสริฐแล้วแค่นี้ก็ตาม แม้แต่เป็นพระเราก็ต้องรักษาศีลห้าถ้าไม่มีศีลประจำใจ ไม่ว่าพระรูปหนึ่งรูปใดเป็นพระไม่ได้อยู่เหมือนกันสังขารของเราจริงๆนะ เราต้องห้ามไม่ได้บอกไว้ ห้ามไม่ได้บอกไว้อย่าปวดเลยมันก็ปวด อย่าเจ็บเลยมันก็เจ็บตายอนิจจาวตะสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอเกิดขึ้นก็ดับไป เป็นของธรรมดาเกิดได้ก็ดับได้เป็นธรรมดา ไม่ว่าของอะไรจะให้เที่ยงแท้แน่นอนเนี่ยหามีไม่แล้ว มันเป็นของธรรมดาเลยลูกหลานเอ้ยสังขารทั้งหลายก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ของอะไรทุกอย่างจะให้เที่ยงแท้แน่นอนนะ ไม่มีอีกแล้วตายแล้วไม่ได้เอาอะไรติดตัวไปได้สักอย่างอยู่ไม่ได้นานหรอกพวกมึง ก็พยายามหมั่นทำความดีอนิจจังทุกขังอนัตตา บุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้ทำนี่แหละ จะประคับประคองดวงวิญญาณ หมู่พวกเพื่อนฝูงกลับไปส่งได้ แต่แม่นต่อเป็นสงฆ์ไม่ได้อีกแล้วจะไปสู่สุคติหรือทุคติก็แล้วแต่กรรม เพราะฉะนั้นนะพี่น้องลูกหลาน ให้พยายามช่วยกันสร้างคุณงามความดีคนเราเกิดมาก็มาสร้างของสองอย่าง เกิดมานี่ก็มาสร้างบารมีให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเรานี่ก็อย่างหนึ่งเกิดมาทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเรานี่ก็อย่างหนึ่ง มันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันอยู่อย่างนี้แหละ บางคนเกิดมาก็มาสร้างแต่บาปแต่กรรม ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองของเราก็คือเที่ยวฉกเที่ยวขโมยเที่ยวฆ่าเที่ยวปล้นเที่ยวลักของเขา อิจฉาตาร้อนกันอย่างนี้เนี่ยมันเกิดมาสร้างเวรสร้างกรรม ถ้าไม่ใช่เกิดมาสร้างบารมีดอกสร้างบารมีกันเถอะ มาสร้างคุณงามความดีให้แก่ประเทศชาติบ้านเมืองของเราเถอะ คนที่จะเกิดมาสร้างบารมี เขาก็ตั้งใจรักษาศีลรักษาธรรมตามหน้าที่ของกันและกัน